สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะผม จะแบบนี้จะคล้าย Payday สองกันนะผมเกมนี้ก็เกี่ยวกับอาชญากรรมแล้วก็การปล้น ชิงปล้นธนาคารอะไรอย่างนี้กันนะผม เดี๋ยวผมขอดูทักษะของตัวละครก่อน นะครับผมว่า เดี๋ยวผมขอรีก่อนดีกว่า อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อัพ skill นี้ โอเค อัพ stamina อัพนี้หนึ่ง ตะโกนเสียงดัง นี่เรียกพวก นี่ อัพอะไรนี่ปืนพกอืม อัพอะไรดีวะ ได้มาแล้วโหอย่าเลย อืม อัพนี้ดีไหมไม่ต้องก็ได้ reload เร็วขึ้นก็ได้ อืมไม่ได้ใช้อ่ะเอานี้ก็ได้ ไม่ใช่อันนี้ เอ่ออัพ อัพนี้ดีกว่า เอ่อ อัพอะไรดี แค่นี้แหละไม่เดี๋ยวอัพไอ้พวกนี้ดีกว่า นี่อัพอัพไอ้พวกนี้ดีกว่า อืม ปะเราจะมาปล้น ร้านเครื่องประดับกันนะครับผมนี่ก็คือ คือด่านแรกเลยก็คือปล้นเครื่องประดับอืม ของมีค่า ได้กลิ่นความหอม อืมปะเริ่มกันเลย ผมบอกเลยว่า แบบนี้มีประชาชนเจ็ดคนแล้วก็มีรปภประมาณสามคน อยู่ข้างใน ข้างในนี่ข้างในห้องแล้ว ห้องสำนักงานเออเนี่ยห้องสำนักงานอ่า นั่นแหละ แล้วมีจุดมีกล้องวงจรปิดมีสาม สามกล้อง เราต้องไปตัดไฟตรงด้านหลังก่อน เอ้ยขอขอโทษครับ เออรปภสี่ครับผมลืมไปว่าลืมนับไอ้ตัวข้างนอก ไอ้ตรงถังขยะ อ่ะเริ่มกันเลย นี่กดกด G ใส่ใส่หน้ากาก มันรู้ตัวเลยจังวะ ปารีบเราต้องรีบรีบหน่อยรีบรีบ เรียบร้อย รีบหน่อยรีบหน่อย รีบทำเวลา มาเลยคุณผู้หญิง มาเลยมาเลย มามามา นั่นแหละสวยครับ มันนี่เลย นี่ ผมจับ จับตัวประกันได้แล้วอีกสี่คนเหลืออีกสองคนนะครับผมไม่รู้อีกสองคนอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม อีกคนนึงกำลังจะไปเข้าร้านอีกคนนึงจะไปอยู่ อีกฟากหนึ่ง เราต้องไปดักรอมัน เอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันเห็นเร็วมากเลยนะ เฮ้ยเรา up skill แล้วนะทำไมมันดูมันไอ้นี่วะ มันดูไวมากเลยอะ เดี๋ยวไป up ผิด skill อะ ก็ up ถูกแล้วนี่ สายจับตัวประกันเนี่ย ปลา ดูสิ จะมาเฮ้ยเร็วเกิน ว่ามีอะไร bug แน่เลย เนี่ย อ๋อเราไป up อันนั้นแน่เลยมันเลยมันรู้เกิน โอเคจับได้แล้วอีกคนหนึ่ง เหลือคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงอยู่ไหนนะ เธออยู่ไหนอ่าได้เจอกันแล้วนะมันนี่เลย จับเรียบร้อยแล้วครับผม เอ้า มานี่มานี่ นั่นแหละ โอเคตามแผนเหมือนเดิม ไป ไปตัดไฟก่อน เพื่อให้กล้องวงจรปิดไม่ทำงานนะครับผม ไปลุย เจอพอดีเลยรับรู้เร็วเกิน ฮัลโหล ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผมผบ.ไปตัดไฟต่อ เปิดไอ้นี่ก่อน เปิดตู้ก่อน นี่ ตัดไฟเลยฮัลโหล เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็เคลียร์ไอ้นี่ อ้ามมาพอดีเลย ว่าไงนี่ตายซะ รู้ว่าเป็นที่มีดหรอมันเลยมันรู้อะ โอเค พอบอไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม เรียบร้อยคนหนึ่ง คนที่สอง เรียบร้อย ฮัลโหลครับผบ.ตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม ปกติดีไม่ นะครับผม เอาไปซะแล้ว โอเค หมอบลง หมอบ สั่งให้หมอบ ไม่หมอบตายแล้วเว้ย เอาหิวด ไม่ได้นี่อะไรวะ ไอ้ที่จับเพิ่มอ่ะ เอ้ย ไม่ได้นี่เพิ่มเลย หมอบไว้แล้วแหละดีละ หมอบไว้ หมอบเอาไว้ดีละ หมอบเอาไว้ เข้าไม่ได้ แกตายไป เรียบร้อย เออ ป่ะ งัดตู้ดีกว่า ตู้เซฟ ดูซิมีอะไร ป่ะ เราก็ถือนี่ พี เก้าสิบ แล้วก็งัดตู้นึง เตรียมเจาะได้เลย ป่ะ เอ้า เรียบร้อยหนึ่ง ยิง กระจก ยิง โห สร้อย โห โคตรงาม บอกเลยว่าสาวๆนี่โคตรชอบ อืม เป็นเพชรแบบ อัญมณีนี่โคตรสวยงามมาก แต่มูลค่านี่โคตรแพงแพง สร้อยละเท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะหลายแสนหลายบาทแล้วมั้ง โอ้ ตรงนี้ก็มีอีก ยิง เจาะ เจาะให้หมด นี่ ยิง ยิงกระจก ก็กด กดรัวๆ กดรัวๆ นี่ หยิบ อืม อืม เครื่องเสียอีกแล้ว ต้องรีบไปซ่อมด่วน อ้าว เรียบร้อย โอ้ เสียงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นึกว่านา นึกว่านาฬิกาปลุก ไป เจาะ เจาะ ถ้าเสียงปืนมันเบาวะเนี่ย อ๋อ รู้แล้วทำไมมันรู้เร็ว รู้แล้ว ทำไมประชาชนมันรู้เร็ว เราต้องถือไอ้มีดอันนั้นแน่เลย ดาบ Excalibur อะ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันรู้เยอะจังเลย เอ้า เครื่องพังเร็วจังวะ เอ้า โอ้ พัง พังง่ายจังเลย โอ้ย เครื่องนี้ไม่ทนเลยฮัลโหล ไป ไป เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอ้ มีอะไรบ้าง นาฬิกา โอ้ กำไลสวย โอ้ นาฬิการุ่น โอ้โห รุ่นแพงๆกันเลย ต่อไปด้วย โอ้ นาฬิกาทองด้วย โคตรสวย โอ้มี โอ้ มีแต่แบรนด์เนมแพงๆงั้นเลย แต่รุ่น แต่ละรุ่นเนี่ย เอ้ย ต้องเรียกว่าเรือนไม่ใช่เหรอวะ ในนาฬิกาพวกเนี้ย ต้องเรียกว่าเรือน อืม โยนไป โยน แล้วก็โยน โอ้ สร้อย สร้อยทองคำ โอ้ สวย สวยเหลือเกิน อันนี้รุ่น G-Shock หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันใช่เหรอวะ <laughs> ไม่น่าใช่ คาซิโอ รุ่นคาซิโอ โอ้ แพง โอเค หืม ถ่ายอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นคนหล่อเหรอ ฮัลโหล ฮะ <laughs> ปะ อืม ขนต่อ ขนต่อ ปะ หยิบให้หมด เอาไปให้หมด อย่าให้เหลือ อืม หมดหรือยังอ่ะ เหลืออีก โห อีก โห เหลืออีก โห เหลืออีกสาม ปะ ลุย หยิบไปเรียบร้อย แถวนี้ไม่มีใครใช่ไหม ฮัลโหล มีใครไหม สวัสดีครับผม สวัสดี ไม่มี โอเค ลุยต่อ อืม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปดูตู้เซฟว่ามีอะไร โอ้ มงกุฎ โอ้ย ฉันจะเป็นพระราชาแล้ว อ้าว อันนี้ บอแบ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเหรอ คนนี้ก่อน เรียบร้อย โอเค อ่ะโยนเข้าไป ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม นี่แบบนี้ สูตรแบบเก็บเร็ว นี่ เก็บเร็วมาก อ้าวก็ผิด โยนเข้าไป เต็มหน้ารถเลยฮัลโหล ของมีค่า ต้องเอาไปให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว อืม โอเค โอเค เหลือ เหลืออีกสองใบ เอ๊ะ เหลือ เหลืออีกสองใบ เหลืออีกหนึ่งใบ เฮ้ เราจะได้หนีออกจากที่นี่สักที ไป ไปละ ไอ้พวกโง่ ลาก่อน จบ quest แล้ว โดนหักอีก โอ้โห ทำซ้ำ โอ้โห ให้หกแสน หักค่า ทำร้ายตัวประกันตัวหนึ่งตาย โอ้โห ตัวประกันนี่มีชีวิต โอ้โห ชีวิตมีค่ามาก โอเค ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe ผม สำหรับวันนี้ ขอไปก็ ไปละ บายครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ